โอเคสวัสดีครับ มา test กล้องให้ดูนะ ตัวนี้เป็น Olympus AFL-T นะครับ รหัสกล้อง 1010528 เรามาดูสภาพโดยรวมกัน นะครับ body ภายนอกนะ พวกนี้มันจะเป็นรอยนิ้วมือนะ มันจะเป็นแบบ ตัว body กล้องเนี่ยมันเป็นสีดำด้านนะครับ มันจะติดรอยนิ้วมือง่ายมาก วิธีเปิดก็ตรงนี้ ดันขึ้นมา มี 2 ระยะ wide กับ tele นะครับ เราลองดันขึ้นไปที่ tele เห็นไหมเอ่ย ตัวกล้องก็จะ เลื่อนออกมา ถ้าเราจะถ่ายมุมกว้าง เราก็ตั้งไว้ที่ wide ระยะจะอยู่ที่ 36 มม ในส่วนของ tele จะอยู่ประมาณ 60 มม นะครับ ในส่วนของพลาสติกด้านบน ก็เป็นรอยตามอายุการใช้งานนะ ด้านข้างฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ด้านล่างเนาะ แล้วก็ ในส่วนของด้านหลัง ด้านบน ตรงนี้พี่หนึ่งเปลี่ยนฐานให้เป็นก้อนใหม่ไปแล้วนะครับ วิธีใช้ถ้าจะพิมพ์วันที่ลงไปในฟิล์มเนี่ย ให้กดลงไปแบบนี้ แล้วเราก็ไปตั้งเอา นะครับ อันนี้ก็คือ เวลา ถ้าสมมุติเราไม่ใช้งานเราก็กดให้มันเป็นขีดแบบนี้ นะครับ ภายในห้องฟิล์มเปิดออกมา เปิดตัวนี้ดันขึ้น สภาพภายในห้องฟิล์มนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีเปลี่ยนฐานบอกวันที่ด้านหลังเนี่ย ให้ขันน็อต2ตัวนี้ออก เห็นไหมเอ่ย 1ตัว 2 ตัว ขันออกแล้วก็ยกแผ่นนี้ขึ้นนะครับ มันจะมีฐานข้างในอยู่นะ ถัดมา เรามาดูในส่วนของแบตเตอรี่ที่ใช้กัน ตัวฐานที่ใช้เนี่ย วิธีเปิดดันเข้ามาแล้วก็ยกขึ้น ฐานที่ใช้ จะเป็น CRP2 นะครับ ก้อนหนึ่งประมาณ 146 บาทหรือ ไม่เกิน 170 โอเคนะ ต่อ 1 ก้อน ลองหาดูใน เว็บขายของออนไลน์นะครับ ตามนี้นะ แล้วก็ภายในไม่เป็นสนิมนะ วิธีใส่ก็เอาขั้วเนี่ย ใส่ลงไปแบบนี้ แล้วก็วิธีปิดฝา พอเราวางลงไปแล้วเนี่ย เราดันมันเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็กดลงไปแล้วก็ดันขึ้นมา แบบนี้ แค่นี้เอง เห็นไหมเอ่ย เปิดไปที่ Y แค่นี้กล้องก็พร้อมใช้งานละ แตะลงไป เนี่ยกล้องมัน ทำงานเร็วมาก ตัวนี้แฟลชจะเป็น auto นะครับ ถ้าสมมติว่าเราอยู่ในที่มืด สมมติพี่หนึ่งปิดว่าแสงให้มัน บอกว่าอยู่ในที่มืดนะ พอแตะลงไปนิดนึงเนี่ย แตะชัตเตอร์ลงไปเนี่ย แฟลชมันจะติดนะครับ เห็นไหมเอ่ย ไฟสีเขียวตรงนี้มันจะขึ้นเตือนว่า จะ ใช้แฟลชนะ แฟลชจะติด auto นะ ประมาณนี้ นะครับ เวลาเรามองในช่องมอง โอเคไหม เอาใหม่นะ สมมติพี่หนึ่งปิด วัดแสงไว้ หลอกกล้องว่าเราอยู่ในที่มืด แล้วเราแตะลงไปนิดนึง เห็นไหมเอ่ย อีกทีนึง มันต้องมืดๆแบบนี้เลย เห็นไหม เนี่ยพี่หนึ่งแตะนิดเดียว แล้วดู เงาที่มันสะท้อนนะ แฟลชออกแน่นอนปกตินะครับเดี๋ยวปิดลองอย่างนี้ดู เนี่ยลองดู เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ตอบสนองกับแสง ได้ไวมาก โอเคเนาะ ตัวแฟลชทำงานปกตินะครับ จะติด auto นะ ถ้าอยู่ในที่มืดปุ๊บ มันจะ auto ของมันเองเลยนะครับ ทั้ง wide แล้วก็ tele tele ก็เหมือนกันนะ เนี่ย แตะลงไปนิดเดียว ถ่ายแล้วเนี่ย เห็นไหมเอ่ย แฟลชติดปกตินะครับ ถัดมา ด้านบนจะมี focus lock กดค้างไว้ตอนถ่าย แล้วก็มากดฝั่งนี้ เห็นไหม จะได้ยินเสียงหนึ่งแชะ แล้วก็กดลงไปจมเลย ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาตรงนี้เป็นปุ่มรีวายในกรณีที่ ตัวกล้องไม่กอ แบบ auto หรือเราจะ ถ่าย Double Exposure นะครับ เราก็กดตัวนี้ไปนิดนึง ก็ได้นะ แล้วก็ตรงนี้เป็น Self Timer กดลงไปแบบนี้ ไฟก็จะขึ้น นะครับ แล้วก็รอแป๊บนึง โอเคนะ Self Timer ทำงานปกติวิธีใช้ก็คือกด Self Timer ค้างไว้ แล้วเราก็กดที่ชัตเตอร์นะครับ ปุ๊บ แบบนี้ ไฟก็ติดละ โอเคนะ ตัวกล้องทำงานเต็มระบบนะครับ เลขนับฟิล์มก็จะอยู่ที่ S ก็คือ Start นั่นเอง ทีนี้เราจะมาลองใส่ฟิล์มกัน วิธีใส่ฟิล์ม ง่ายๆเลย ฟิล์มที่ใช้พี่เหน่งแนะนำให้มันมี DX code แบบนี้นะ DX code แบบนี้ มันจะได้อ่านได้นะครับ เราก็วางฟิล์มลงไป แบบนี้นะ แล้วก็ดึงในส่วนของหัวฟิล์มเนี่ยใส่เข้าไปในช่องสีส้มๆ ใส่มันเข้าไปเลย แบบนี้ จากนั้นปิดฝา เห็นไหมเอ่ย ระบบก็จะดึงฟิล์มเข้าไป automatic นะครับ แบบ auto เลยแค่นี้เองเราพร้อมถ่าย เอาละเดี๋ยวพี่หนึ่งจะ test จนหมดม้วนเลยนะ แฟลชออกปกตินะครับ ในช่องมอง ดูที่ตัวเลขนับฟิล์มนะ เห็นไหมเอ่ย ไปเรื่อยๆเลย Self timer นิดนึง เซลฟี่ กดลงไป แค่นี้ แล้วเราก็ตั้งกล้องไว้นิ่งๆนะครับ แตะลงไปเป็นการโฟกัสแล้วก็กดถ่าย หรือจะใช้ focus lock ตัวนี้ช่วยก็ได้ เห็นไหมเอ่ย จะสังเกตไหมว่า มันค่อนข้างที่จะทำงานรวดเร็วมากนะครับ ก็เหมาะกับการ เดิน snap เดินถ่าย 24 25 ละ 26 ไปเรื่อยๆจนหมดม้วนเลยนะ เนี่ยหมดม้วนละ แล้วมันก็จะกรอ auto นะครับ เสียงกรอฟิล์มค่อนข้างที่จะโหดน่าดูเลย เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับตัวกล้องนะครับ ก็ปล่อยให้มันกรอฟิล์มไปแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย สุดแล้วกลับมาที่ตัว S เหมือนเดิม แค่นี้เองเราก็เปิดฝา ปึ๊บ เอาฟิล์มออก วิธีเอาฟิล์มออก ดึงจากข้างบนออกมานิดนึง เบาๆนะ แล้วค่อยยกนะครับ เพราะว่า ตัวปรับไอตัว ดันฟิล์มพวกนี้ตัวนี้มันจะอยู่ข้างล่างนะครับ วิธีใส่เราก็ วางจากข้างบนแล้วก็ค่อยๆใส่ลงไปแบบนี้ แล้วก็กดลงไปแบบนี้ โอเคไหม วิธีเอาออก กดมันลงไปนิดนึง ยกจากข้างบนขึ้น แล้วก็ดึงออก แค่นี้เอง นะครับ ถ้าเราไม่ใช้เราก็ดันไว้ที่ off ถ้าถ่ายปกติถ่ายทั่วไประยะปกติก็ wide แต่ถ้า อยากถ่ายคนถ่ายบุคคลก็ เลื่อนไปที่ tele ก็จะ ประมาณนี้นะครับกับ Olympus AFL-T ตัวนี้ โอเคเนาะก็เดี๋ยวก่อนส่งเดี๋ยวพี่เน่งจะ ทำความสะอาดไอ้พวกรอยนิ้วมือหรือว่าคราบต่างๆให้อีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็จะแพ็คกล้องส่งให้ โอเคเนาะ